โลกพุทธะมีอยู่ในชีวิตของเราโดยมิอาจปฏิเสธ ข้อความธรรมนิพนธ์ ทั้งดินแดนสะอาดบริสุทธิ์และนรกไม่ได้อยู่ภายนอกของตัวเรา หากแต่อยู่เพียงภายในจิตใจของเราเอง ผู้ที่รู้แจ้งเรื่องนี้เรียกว่าพระพุทธะ ผู้ที่หลง เรียกว่าปุถุชน สัทธรรมปุณฑริกสูตรเปิดเผยความจริงนี้ และผู้ที่ยึดถือสัทธรรมปุณฑริกสูตร จะตระหนักได้ว่า นรกก็คือดินแดนแห่งแสงสว่างและสันติ คำสอนนี้มีความสำคัญที่สุด แต่อาตมาจะสอนแก่ท่านเช่นเดียวกับที่พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ อธิบายคำสอนเร้นลับ แห่งการบรรลุพุทธภาวะในกายนี้ ให้แก่นาคราชบุตรี หลังจากที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้ว จงภาคเพียรในความศรัทธาอย่างจริงจังให้มากยิ่งขึ้นอีก ผู้ที่เมื่อได้ฟังคำสอนของสัทธรรมปุณฑริกสูตร แล้วหมั่นเพียรในการศรัทธามากยิ่งขึ้น คือผู้มีจิตใจแสวงหามรรคที่แท้จริง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสาม หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โลกพุทธะมีอยู่ในชีวิตของเราโดยมิอาจปฏิเสธ ข้อความที่คัดมาข้างต้น มาจากจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนินส่งถึงอุบาสิกาอุเอโนะ ซึ่งสามีของเธอท่านนันโจเฮียวเอะ ชิจิโร่เสียชีวิต พระนิชิเรนไดโชนินร่วมรู้สึกในความสูญเสีย ความโทมนัสและความเศร้าโศกของเธอ โดยรับรองกับเธอว่าสามีของเธอบรรลุพุทธภาวะแล้ว พร้อมกับบอกเธอว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ เธอก็บรรลุพุทธภาวะเช่นกัน พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า ไม่ว่าเราจะมองว่าสภาพแวดล้อมของเราเป็นดินแดนบริสุทธิ์ หรือนรก ล้วนขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนท่าทีจิตใจหรือทัศนคติของตน นี่คือความหมายของหลักธรรมที่ว่า ปุถุชนก็คือสูงสุด บันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษหน้า ยี่สิบสอง ซึ่งก็คือสภาพชีวิตพุทธะ พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินสอนว่า ผู้ที่ทุกข์ที่สุดมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ นี่คือพลานุภาพมหาศาลของธรรมมหัศจรรย์ แม้ขณะอยู่ในห้องขังอันเหน็บหนาว อาจารย์จูเนซาบุโรมาคิโงจิ ประธานสมาคมโซคา ท่านแรกก็ยังสามารถเขียนว่า การตั้งใจเต็มที่เรื่องความศรัทธาคืองานของข้าพเจ้าในเวลานี้ ตราบเท่าที่ข้าพเจ้าตั้งใจเช่นนั้น ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของเรา แม้อยู่ในนรกก็สามารถมีความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องด้วยผู้ยึดถือสัทธรรมปุณฑริกสูตร นำสภาพชีวิตพุทธะออกมาได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใด จึงทำให้คำสอนที่ว่า นรกก็คือดินแดนแห่งแสงสว่างและสันติ เป็นจริงได้ในชีวิตของตน อาจารย์มาคิงุจิแสดงข้อพิสูจน์เรื่องนี้อย่างสงบและไม่อาจโต้แย้งได้ การบรรลุพุทธภาวะของนาคราชบุตรี พระนิชิเรนไดโชนินส่งเสริมกำลังใจอุบาสิกาอุเอโนะต่อไป โดยยกเรื่องของนาคราชบุตรี ผู้แสดงข้อพิสูจน์หลักธรรมเรื่อง การบรรลุพุทธภาวะในกายนี้ อยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร บทพระเทวทัตบทที่สิบสอง ข้าพเจ้าขอสรุปเรื่องนี้โดยสังเขป ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร พระมัญชุศรีโพธิสัตว์กล่าวว่า ที่วังบาดาลของพระยาสาครนาคราช นาคราชบุตรี วัยแปดขวบ บรรลุพุทธภาวะได้แล้ว พระปัญญากูฏโพธิสัตว์ ปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่น่าเชื่อ โดยยืนยันว่าต้องมีการบำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์อย่างยากลำบาก นานนับกัป อันไม่มีสิ้นสุดจึงจะบรรลุพุทธภาวะได้ และยังยืนยันด้วยว่า สตรีถูกกีดกันไม่ให้บรรลุพุทธภาวะ ตอนนั้นนาคราชบุตรี พลันปรากฏกายต่อหน้าพระปัญญากูฏโพธิสัตว์ และปฏิญาณต่อพระศากยมุนีพุทธะว่า การได้สดับคำสอนของพระพุทธะ ข้าพระองค์ได้บรรลุโพธิแล้ว พระพุทธะเท่านั้นที่เป็นพยานในเรื่องนี้ได้ ข้าพระองค์เปิดเผยคำสอนแห่งมหายาน หรือสัทธรรมปุณฑริกสูตร เพื่อช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ เธอประกาศว่า พระพุทธะเท่านั้นที่รู้ว่าเธอบรรลุพุทธภาวะแล้ว แต่ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร เธอก็จะอุทิศตนช่วยเหลือผู้อื่น ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยพลังของธรรมมหัศจรรย์ ซึ่งช่วยให้เธอบรรลุพุทธภาวะได้ ปณิธานของเธอที่หลอมรวมกับความกตัญญูอย่างลึกซึ้งของเธอ ช่างทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เช่นเดียวกับนาคราชบุตรี สมาชิกโซคาที่มีความปรารถนาจะตอบแทนบุญคุณที่ตนเองได้รับความสุข จากการปฏิบัติพุทธธรรม กำลังดำเนินชีวิตอันสูงส่งอย่างแท้จริง ซึ่งอุทิศเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล โดยตั้งมั่นในปณิธานของตน ผู้คนที่มีความกตัญญูและความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นแรงบันดาลใจคือคนที่เข้มแข็งและฟันฝ่าความยากลำบากได้ นี่คือหลักสำคัญของชีวิตที่มีความสุข การบรรลุพุทธภาวะในกายนี้ ขณะที่พระปัญญากูฏโพธิสัตว์ พระสารีบุตร และคนอื่นๆ เฝ้ามองด้วยความสนใจ นาคราชบุตรีก็ถวายอัญมณีล้ำค่า แด่พระศากยมุนีพุทธะ อ้างอิงสัทธรรมปุณฑริกสูตร ฉบับภาษาไทยบทที่ สิบสอง หน้า สามร้อยสิบเอ็ด อัญมณีคือสัญลักษณ์ของธรรมชาติพุทธะ ซึ่งชี้ว่าปวงสรรพสัตว์มีศักยภาพโลกพุทธะอยู่ในชีวิตของตนอย่างเท่าเทียมและไม่มีการแบ่งแยก การที่นาคราชบุตรีแสดงให้เห็นหลักธรรมเรื่องการบรรลุพุทธภาวะในกายนี้ ในฐานะดารุณีวัยเยาว์ เป็นการมอบความหวังอันไม่มีที่สิ้นสุดแก่ปวงสรรพสัตว์ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมในปัจจุบันจะเป็นเช่นไร เราทุกคนได้เลือกมาเกิดในโลกใบนี้ด้วยบทละครของกรรมที่แตกต่างกัน เพื่อดำเนินภารกิจอันสูงส่งของการเผยแผ่ธรรมไพศาล และนำประชาชนทั้งหลายของสมัยธรรมปลายสู่ความสุข เมื่อมีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงในเรื่องนี้อยู่ในส่วนลึกของชีวิต ความรู้สึกขอบคุณและความปิติยินดีจะท่วมท้นออกมาจากชีวิตของเราอย่างแน่นอน เข้าไปอยู่ในหมู่ประชาชนด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ นาคราชบุตรีประกาศต่อพระปรัชญากูฏโพธิสัตว์และคนอื่นๆในชุมนุมว่า ดูข้าพเจ้าบรรลุพุทธภาวะ ฉากที่เธอบรรลุพุทธภาวะในร่างของนาค หลังจากคำประกาศอันหนักแน่นนี้ทำให้นึกถึงสมาชิกสมาคมโซคาที่ได้ต่อสู้และเอาชนะความเจ็บป่วยและความยากลำบากอื่นๆ พวกเขาแสดงให้เห็นศักดิ์ศรีชีวิตของตนอย่างภูมิใจและมั่นใจ ผ่านการต่อสู้กับชะตากรรม หรือโชคชะตาของตนเอง บทละครแห่งการเปลี่ยนชะตากรรมให้เป็นภาระหน้าที่นี้ คือข้อพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน สัทธรรมปุณฑริกสูตรกล่าวว่า ครั้นแล้ว นาคราชบุตรีก็แสดงธรรมมหัศจรรย์โปรดปวงสรรพสัตว์ทั่วทุกแห่งในสิบทิศ สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่สิบสองหน้าสามร้อยสิบเอ็ด และเมื่อบรรดาผู้คนที่อยู่ที่นั่น ประจักษ์ในการกระทำตามปณิธานของเธอ หัวใจของพวกเขาต่างเต็มตื้นไปด้วยความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ และทั้งหมดได้ถวายความเคารพจากระยะไกล สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่สิบสองหน้าสามร้อยสิบสอง กุญแจสำคัญคือการมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ ความรุ่งโรจน์ของชีวิตคนหนึ่ง นำความปิติยินดีสู่ผู้คนรอบกาย หนึ่งแสงในความมืด จุดประกายความหวังที่ทำให้ทุกสิ่งโชติช่วงได้ทันที จากโลกพุทธะกลับสู่เก้าโลก ความก้าวหน้าใหญ่หลวงของการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกที่เราเห็นในทุกวันนี้ ล้วนเกิดจากสมาชิก เอส จี ไอ ทุกแห่งหนพูดคุยประสบการณ์ และข้อพิสูจน์ทางด้านความเป็นจริงของความศรัทธา ซึ่งทำให้ความสุขและชัยชนะแผ่ขยายออกไปเหมือนระลอกคลื่น การเติบโตนี้เกิดขึ้นได้เพราะการปฏิวัติมุมมองของพระนิชิเรนไดโชนินเรื่องการบรรลุพุทธภาวะ มุมมองทั่วไปถือว่าโลกพุทธะเป็นยอดเขาอันห่างไกล ที่ต้องปีนเส้นทางสูงชันและยากลำบากกว่าจะไปถึงได้ การไปถึงยอดเขายากลำบากเหลือเกิน จนเราไม่รู้ว่าจะมีทางทำได้ และภารกิจนี้ต้องทุ่มเททั้งหมด จนไม่สามารถคิดคำนึงถึงผู้อื่น แต่พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินเสนอมุมมองเรื่องการบรรลุพุทธภาวะที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินสอนว่า ทุกคนไปถึงยอดเขาโลกพุทธะได้ทันที นี่คือพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ของธรรมมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นคำสอนที่การยึดถือโง่ซนเท่ากับการเห็นแจ้งจิต หรือการบรรลุพุทธภาวะ กล่าวคือ ในทุกชั่วขณะ ในสภาพที่เป็นตัวเรา และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พวกเราก็บรรลุพุทธภาวะได้ อีกทั้งมองดูรอบตัวและสภาวะแวดล้อมของเราอย่างสงบจากยอดเขาที่สูงตระหง่านนั้น ทว่านี่ไม่ใช่ขอบเขตบุญกุศลทั้งหมดของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ความเบิกบานใจที่แท้จริงของการปฏิบัติพบได้ในการกลับจากยอดเขาแห่งโลกพุทธะ สู่เชิงเขาแห่งเก้าโลกอย่างกระตือรือร้น และการพูดคุยเรื่องความปิติยินดีของเรากับผู้อื่น พวกเราออกไปสู่สังคมและบอกผู้อื่นเกี่ยวกับธรรมมหัศจรรย์ แสดงข้อพิสูจน์ของบุญกุศลของการปฏิบัติ พุทธธรรมผ่านตัวอย่างของเราเอง และแผ่ขยายการเคลื่อนไหวแห่งความหวัง จากนั้นก็พาผู้อื่นมาปีนขึ้นยอดเขาแห่งความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็คือโลกพุทธะไปกับพวกเราอีกครั้ง การมีส่วนร่วมในการเดินทางที่ต่อเนื่องเช่นนี้ พร้อมกับเพื่อนมากมายจากโลกพุทธะสู่เก้าโลก แล้วก็กลับมาใหม่ คือวิธีเผยแผ่ธรรมไพศาลออกไป บทละครแห่งการบรรลุพุทธภาวะของนาคราชบุตรี ผู้ตั้งปณิธานที่จะช่วยเหลือปวงสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องเล่าจากอดีต บทละครแห่งการนำความปิติยินดีสู่ผู้อื่นกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ในขณะนี้ผ่านความภาคเพียรที่สามัคคีและสร้างแรงบันดาลใจของสตรีโซคา สมาชิกฝ่ายยุวชนหญิงกับฝ่ายผู้ใหญ่หญิงทั่วโลก ซึ่งจะฉลองวันที่ สี่ มิถุนายน วันอิเคดะ คโยไก เอส จี ไอ และวันที่ สิบ มิถุนายน วันผู้ใหญ่หญิง กำลังทำตามปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลให้สำเร็จ ณ สถานที่พวกเธออยู่ พลางแผ่ขยายเครือข่าย ความปิติยินดีอย่างสดใสร่าเริง ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขมากไปกว่านี้ รับใช้ความสุขของมนุษย์ ลีโอ ตอลสตอย นักเขียนชาวรัสเซีย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ให้คำแนะนำสำหรับศาสนาที่จะรับใช้ความสุขของมนุษย์ว่า มนุษย์ต้องมีความเชื่อสองอย่างเพื่อความสุขของตน อย่างแรกเชื่อว่ามีคำอธิบายเรื่องความหมายของชีวิต และอีกอย่างหนึ่งคือ เชื่อว่าตนค้นหาคำอธิบายที่ดีที่สุดของชีวิตได้จากความเชื่อนี้ พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินที่มีมุมมองชีวิตอย่างสมบูรณ์ และมีธรรมชาติอันเป็นนิรันดร์ที่ครอบคลุมสามชาติแห่งอดีตปัจจุบันและอนาคต มีคำอธิบายที่ถูกต้องเกี่ยวกับความหมายของชีวิต ทั้งยังแสดงวิธีตัดโซ่ตรวนแห่งชะตากรรมที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ และดำเนินชีวิตที่ปิติยินดี ขณะที่เดินบนเส้นทางยิ่งใหญ่แห่งภาระหน้าที่ของตน สิ่งนี้หมายถึงการอุทิศตนเพื่อทำตามปณิธานอันสูงส่ง ในฐานะโพธิสัตว์จากพื้นโลกให้สำเร็จ สิ่งนี้หมายถึงการมานะบากบั่นเพื่อความสุขของตนเองและผู้อื่น อีกทั้งแผ่ขยายเครือข่ายรากหญ้าของประชาชนธรรมดาของสมาคมโซคาด้วยความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะนำความราบรื่นปลอดภัยสู่สังคมและโลก พวกเราซึ่งศึกษาและปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ได้รับเข็มทิศเพื่อการก้าวหน้าด้วยความกล้าหาญและความหวัง พร้อมกับดำเนินชีวิตแห่งความดีสูงสุด ก้าวหน้าด้วยความปิติยินดีและมีพลังกันเถิด มาพิชิตทะเลพายุและออกเดินทางใหม่กันเถิด ด้วยความหวังในใจท่าน อย่ากลัวพายุคลั่งแห่งชะตากรรม เพราะด้วยการนำคำสอน พุทธธรรมเป็นเข็มทิศสู่ความสุขของเรา อนาคตอันสดใสรอเราอยู่ มาก้าวหน้าด้วยความปิติยินดี และมีพลังร่วมกับเพื่อนๆทั่วโลก จากวารสารไดเวียคุเรงเงะ ฉบับเดือนมิถุนายน คริสตศักราช สองพันสิบแปด